ไม่เลยเพลงเนี่ย
ใครเปิดเพลงอยู่ปิดไมค์ด้วยแล้ว ปิดไมค์ด้วยค่ะครูออกมาแล้ว
นะ
โอเคค่ะดีเจค่ะดีเจปิดเพลงก่อนลูก โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงเบรกเดี๋ยวค่อยจัดเพลงให้ใหม่นะไหนไหนชูมือหน่อยสิใครเป็นดีเจ
ไม่ร้อนเลย
ดีเจโอเคครับปิดไมค์ให้ครูอ้อมก่อนนะโอเคค่ะ
มาเช็ดดีมา
ปิดไมค์ใครยังไม่ปิดไมค์ใครไม่ปิดไมค์
ใส่ชี
ใครไม่ปิดไมค์ครูอ้อมจะถามคนนั้น
มาแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเรียนก่อนเนาะนะคะ โอเคเดี๋ยวใครมาเรียนไม่ทัน ก็ เดี๋ยวแอบให้การบ้านเยอะๆดีไหมคนไม่มาเรียน ล้อเล่นล้อเล่นมาสลินมาอีกแล้วรอบที่แล้วฟังไม่ทันเหรอลูก ไหนมีใครห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้อง3ไหมนอกจากมัสลิน มีไหมคะ โอเคเนาะอ่ะมัสลินมาเรียนด้วยนะเพราะว่าเพื่อนเขาอยากมาเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะรอบสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มาก็พลาดไปสำหรับวันนี้อ่ะ ก็มาทบทวนจากคราวที่แล้วก่อนนะคะ
รอบเที่ยงรอบบ่ายอ่ะ
มี
น่าจะรอบเที่ยงนะ
ไหน ใคร ส่งวิดีโอครูอ้อมแล้ว ไหนที่ครูอ้อมจำไม่ได้มีใครส่งมาบ้างแล้วมีเปล่า เท่านี้ยังไม่ค่อยมีเลยแสดงว่าชอบเขียนแน่ๆเลยถ้าชอบเขียนครูอ้อมจะให้งานเขียน นะคะอยากรู้ว่าเด็กๆทดลองได้หรือเปล่าเดี๋ยวใครยังไม่ได้ทำกลับไปทำให้ครูอ้อมด้วยนะ นะคะรอบที่แล้วนะคะทดลองเรื่องการเกิดเงาหลายๆคนทำมาเยี่ยมมาก เล่าเก่งกว่าครูอ้อมอีกนะคะเล่าเป็นข้อความสั้นๆก็ได้ประโยคสั้นๆนะคะจะได้รู้ว่า เราก็เล่าได้นี่นาครูอ้อมเห็นคนเดียวนะคะไม่ต้องเขินนะคะครูอ้อมดูน่ารักอะหลายคนก็เก่งนะเนี่ยเล่าเก่งมากอ่ะมาทบทวนกันก่อนเนาะนะคะจากคราวที่แล้วการเกิดเงานะคะการเกิดเงาหนึ่งคือต้องมีอะไรมีแสงเห็นไหมคะมีแหล่งกำเนิดแสงนะคะมีฉากรับแสงหลายคนก็ใช้เป็นผนังบ้านครูอ้อมก็ใช้เป็นผนังห้องผนังบ้านเหมือนกันนะคะแล้วก็อันที่3ก็คือเป็นวัตถุเนาะนะคะพอเรามีวัตถุความยกตัวอย่างเป็นลำโพงนะคะคราวที่แล้วแต่ในวิดีโอครูอ้อมทดลองเป็นตุ๊กตาหลายคนก็ตุ๊กตาตามหมดเลยนะคะอ่ะ ก็เอาวัตถุเนี่ยไปบังแสงพอบังแสงแล้วเป็นยังไงเห็นเกิดเป็นเงาเกิดขึ้นใช่ไหมคะเงาอยู่ถ้าเราวัตถุอยู่ใกล้แสงเป็นไงเงาก็จะใหญ่มากนะคะแต่ถ้าอยู่ไกลนะคะเงาก็จะเล็กเหมือนกับคนแหละคนให้เข้ามาใกล้เราโหดูตัวใหญ่มากเลยแต่พออยู่ไกลๆเนี่ยต่อให้น้ำหนัก300โลตัวก็ทำไมตัวก็เล็กได้นะคะเพราะฉะนั้นเงาก็เหมือนกันแต่ คราวนี้ครูอ้อมจะไม่ได้ให้ดูแค่ว่าเงาเล็กเงาใหญ่นะคะ แต่จะให้ดูลักษณะของเงา ลักษณะของเงานี้ไม่ใช่รูปร่างของเงานะลูกนะ แต่จะให้สังเกตอะสีเลยครูอ้อมเจาะจงว่าเป็นสีนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตสิ ว่าวัตถุต่างกัน วัตถุต่างกันก็คือทำมาจากวัสดุต่างกันนะคะ ถ้าทำมาจากพลาสติกกระดาษแก้ว นะคะ เห็นเงาเป็นยังไง นะคะ ไม่ใช่ว่ารูปร่างนะ ให้สังเกตสีเงา เดี๋ยวครูอ้อมจะมีสิ่งของให้เด็กๆได้ดูนะคะ แล้วก็ให้สังเกตให้ดีว่าเงาที่เห็นเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะคะพร้อมยัง เอาละเนาะนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวครูอ้อม สลับกล้องแป๊บหนึ่ง อ่ะ เห็นหน้าจอสีเทาพ่อไม่เอ่ยเห็นไหมคะเห็นยกมือให้ดูหน่อย เห็นไหมคะ เห็นหน้าจอสีเทาพ่อไหม เห็นไหมคะโอเคเห็นแล้วนะนะคะอ่ะอันนี้ครูอ้อมจะสลับเป็นอีกกล้องหนึ่งเนาะนะคะไปดูกันว่า วัตถุแต่ละอย่าง นะคะเกิดเงาลักษณะเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ สิ่งของใกล้ตัวครูอ้อมอันแรกเลยแก้วน้ำ เด็กเห็นเงาไหม เห็นเงากลางจอไหมคะ ให้ดูเงานะลูกนะ นะคะอ่ะชิ้นที่หนึ่งวัตถุคือแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำเป็นยังไง ใส่แก้วเลยนะคะอ่ะต่อไป อันที่สอง เป็นกระดาษ ซองกระดาษสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเห็นไหม นะคะอ่ะครูอ้อมมาวางแสงไว้แสงมาจากด้านนี้จากนิ้วครูอ้อมนี้นะคะอ่ะเด็กเห็นเงาเปล่า เงาสีอะไร นะคะ ต่อไป ฝากล่อง ฝากล่องนะอ่ะให้ดูเงานะคะให้ดูเงาเด็กเห็นเงาไหม นะคะชิ้นที่3แล้วนะ ต่อไปชิ้นที่4กล่องเหมือนกันแต่เป็นสีชมพู อ่ะดูเงา เห็นเงาไหมเอ่ย ดูนะสังเกตที่เงานะคะ ต่อไปชิ้นที่5
น้ำเชื่อม
พลาสติก นะคะอันนี้เป็นพลาสติกขุ่นนะคะดูเงานะ ดูด้านหลังเงา โอเคเดี๋ยวก็มีวนให้อีกรอบหนึ่งและสุดท้ายก็คือถุงพลาสติก นะคะเห็นเงาไหม โอเควนอีกหนึ่งรอบไปถุงพลาสติก ตกพลาสติก ถุงพลาสติก ตกพลาสติก อ้าว กล่องสีชมพู ฝากล่องสีเขียว อีกทีนะ เขียว ชมพู เขียว ชมพูดูเงานะไม่ใช่ดูฝากล่องเดียวนะลูกนะ อ่ะ กระดาษสีน้ำตาล ซองกระดาษสีน้ำตาลเห็นเงาไหม แก้วน้ำ โอเคมีใครดูไม่ทันไหมเอ่ย มีไหม มีใครดูไม่ทันไหม ไม่มีเนาะครูอ้อมเปิดกล้องครูอ้อมก่อน นะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้ครูอ้อมไปให้ดูตรงเนื้อหาตรงนี้นะคะ หน้า PowerPoint ตรงนี้ เห็นเป็น หน้าจอแบบนี้ไหมเอ่ย เด็กๆเห็นเป็นหน้าจอสีส้มไหมคะเห็นเนาะอ่ะอันนี้นะคะ ดูนะมันจะมีแท่งสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะแท่งสี่เหลี่ยมนี่ก็คือแทนวัตถุที่เราทดลองกันไปนะคะแล้วก็ เจ้าลูกศรมีกี่อันมองเห็นกี่อัน ภาพแรกมีกี่อันไหนชูนิ้วซิ
สามอัน
มี3อันนะคะลูกศรเนี่ยก็คือเป็นแสงนะคะแสงพอเดินทางผ่านวัตถุเห็นอันแรกเปล่า
สาม
มา3อันลูกศรก็เป็นไง มี3อันเลยแสดงว่าแสงผ่านได้เป็นไงหมดเลยนะคะได้3อันเลยอันที่2จะเห็นว่าแสงมา3อันเหมือนกันแต่ว่าผ่านได้กี่อัน อันเดียวนะคะอีก 2อัน
อันเดียว
ผ่านไม่ได้ย้อนกลับไปนะคะส่วนอันสุดท้ายทะลุไม่ได้เลยโดนย้อนกลับไปหมดเลยนะคะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอ้เจ้าแท่งวัตถุตรงเนี้ยมันทำมาจากตัวกลางที่ต่างกันนะคะตัวกลางอันแรกที่แสงผ่านได้เขาจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส นะคะแสงผ่านได้หมดส่วนอันที่2นะคะแสงผ่านได้บางส่วนเนี่ยมา3อันผ่านได้แค่อันเดียวเขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง นะคะและสุดท้ายผ่านไม่ได้เลยเขาเรียกว่าตัวกลางทึบแสงหรือวัตถุทึบแสงก็ได้นะคะมันจะแสงผ่านไม่ได้เลยเนาะอ่ะทีนี้ไปดูรอบๆตัวเราสิว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัวกลางโปร่งใสโปร่งแสงแล้วก็ทึบแสงนะคะ นี่ นะคะ อันแรกตัวกลางโปร่งใส
แสง
เยอะแยะเลย กระจกใส แต่ถ้าเป็นกระจกสองหน้า กระจกสองหน้าแสงผ่านได้เปล่า ผ่านได้ปะสองหน้า นักเรียนเห็นแสงและเห็นหน้า เห็นอะไร กระจกเอากระจกมาส่องหน้าเห็นใคร ดูซิวันนี้หน้าจะเหมือนลิซ่าหรือยังหรือจะตัดหน้าม้าลิซ่าต้องเข้าแล้ว นะคะลิซ่าต้องเข้าแล้ว ขออนุญาตค่ะ อ่ะนะคะ แสงต้องเข้าหน้าเนาะอ่ะทีนี้ถ้าเป็นโปร่งแสงถ้าเป็นกระจกนะคะไม่ใช่ โปร่งใสเนาะนะคะแล้วก็มีแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำมีความยกตัวอย่างไปแล้วนะคะว่าเป็นโปร่งใส นะคะพลาสติกเห็นไหมเอาแก้วมาส่องหน้า แสงทะลุมานะคะสามารถเห็นหน้าคว่ำได้ชัดเลยนะคะ หรือเป็นถุงพลาสติกนี่ถุงพลาสติกเห็นเปล่าอันนี้มันแสงสะท้อนลูกนะนะคะเห็นชัดนะคะว่าใครเดินผ่านมานะคะ จะเห็นได้ชัดเจนเขาไปทำอะไรบ้างเอาไปทำเป็นหน้าต่างไปทำเป็นแว่นตาจะได้เห็นชัดแจ๋วเลยว่า แก้วน้ำใส่น้ำ มีฝุ่นมีอะไรอยู่ในน้ำไหมกินแล้วปลอดภัยไหมนะคะอ่ะต่อไป อันที่สองตัวกลางโปร่งแสงนะคะตัวกลางโปร่งแสงก็คือแสงผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะเห็นลางๆเห็นลางๆอย่างเงี้ยนะคะเห็นลางๆเห็นมือลางๆเห็นภาพลางๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เขาเอาไปทำเป็นอะไรทำไปติดเป็นฟิล์มกระจกเช่นในโรงพยาบาลในห้างนะคะบางที่เนี่ยบางส่วนเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้คนเห็นว่าข้างในมีใครอยู่บ้างทำอะไรก็เห็นแค่ลางๆเห็นคนเดินผ่านมา เห็นแหละนะคะว่าเป็นคนแต่ไม่รู้ว่าสวยไหมหล่อไหมนะคะ หน้าตาเป็นยังไงเห็นแค่ว่ามีคนผ่านมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเดินผ่านมาแล้วเห็นชัดเลยอันนั้นเขาจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส นะคะแต่ถ้าเห็นลางๆนะคะเห็นลางๆจะเป็นโปร่งแสง ยกตัวอย่างเช่นอะไรกระจกฝ้าคว่ำยกไปแล้วนะคะขวดพลาสติกขุ่นหมอก หมอกฝุ่น ขี่รถขับรถเวลารถ10 ล้อวิ่งผ่านมาปื๊ด ฝุ่นกระจายเลยมองเห็นทางชัดไหมถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ชัดไหมคะ ก็จะไม่ชัดใช่ไหมเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมันจะทำให้ภาพเรามันเบลอๆโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าฝุ่นเข้าตานะคะ กระดาษลอกลายเคยวาดไหมโอ้ยอยากวาดมังกรเนี่ยมังกรรูปนี้สวยมากเลยแต่เราเนี่ยยังวาดรูปไม่เก่งแล้วก็กระดาษลอกลายวางปุ๊บพอวางปุ๊บโอ้โหฉันเห็นละรูปร่างมังกรเป็นแบบนี้ฉันก็ลอกตามเลยโอ้โหวาดได้เป๊ะมากนะคะ เห็นชัดเลยเขาเรียกว่ากระดาษลอกลายนะคะกระดาษสีนะคะแล้วก็อะไรอีกล่ะ ขวดพลาสติกขุ่นอันนี้ก็จะเป็นโปร่งแสงเนาะ ต่อไป ทึบแสง ทึบแสงเนี่ยแสงผ่านไม่ได้เลยนะคะเห็นเงาดำปีเลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นฝากล่องนะคะฝากล่องเนี้ยทึบแสงเห็นไหม ตาคว่ำหายไปข้างหนึ่ง ตุ๊กตาหายไปข้างหนึ่งแต่ทำไมเห็นข้างหนึ่งอะทำไมตรงนี้มองเห็นนะ แสดงว่าตรงนี้มีอะไรเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหม มีเปล่า มันมีไหมจริงๆแล้วตรงนี้มีอะไรไหม คิดว่าตรงนี้มีตัวกลางไหมใครว่ามี ใครว่ามียกมือ มีเปล่ามีไม่มี มีไหมตรงนี้มีตัวกลางไหมคะ มีเปล่าอ่ะพยักหน้าก็ได้ ใครว่ามีพยักหน้า ใครว่าไม่มี มีไม่มีตรงนี้มีตัวกลางเปล่า ติ๊กตัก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 เฉลยคำตอบที่ถูกต้องคือ มีนะคะตรงนี้มีตัวกลางด้วยนะตรงนี้เนี่ยเด็กๆบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย ถ้าเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์ตรงนี้มีนะคะตรงนี้มีอากาศอากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสามารถสัมผัสได้นะคะเรียนเอามือโบกหน้าตรงนี้รู้สึกอะไรเปล่า รู้สึกว่ามีลมผ่านหน้าลมก็เป็นอากาศเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีอากาศเนี่ยเห็นไหมเอามาส่องหน้าครูอ้อม เห็นลูกตาด้วยแต่จมูกครูอ้อมหายไป นะคะก็เป็นเพราะว่าตรงนี้มันมีอากาศ อากาศก็ถือว่าเป็นตัวกลางเหมือนกันนะคะเป็นตัวกลางแบบไหน ตัวกลางแบบไหน ไหนลองตอบสิ กอไก่โปร่งใส ขอไข่โปร่งใสตอบ อะไร กอไก่โปร่งใสขอไข่โปร่งใส คอควายถูกทุกข้อตอบ เอาอะไร ตอบอะไรเอ่ย ตอบอะไร
กอไก่
ตอบกอไก่ ตอบขอไข่ก็ถูกลูกนะคะโอเคก็คือสรุปก็คืออากาศก็เป็นตัวกลางโปร่งใสเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะแล้วก็นะคะ มีอะไรอีกที่เป็นทึบแสง มีพลาสติกแบบนี้ทึบๆแบบนี้เลยนะคะมีกระดาษเห็นไหม นี่ บังหน้าปุ๊บ หน้าหายไปเลยนะคะมองไม่เห็นละ มีใครผ่านมาถ้าเป็น วัตถุแบบนี้จะมองไม่เห็นนะคะจะมองไม่เห็นว่ามันมีใครผ่านมาทึบแสงแสงผ่านไม่ได้เลยนะคะแสงจะผ่านไม่ได้ภาพความชัดไหมลูกเสียงชัดไหม ฟังทันไหมเอ่ยทันไหมคะ ทันไหม อ่ะทีนี้ ไหนเรามาทบทวนโอ้ซี่เห็นหน้าทุกคนเลยนะคะไหนมาทบทวนอ่ะตัวกลางวันนี้นะคะตัวกลางวันนี้ของแสง มีกี่ตัวกลาง ไหนชูมือ ไม่เปิดไมค์แต่ชูมือ ไหนตัวกลางมีกี่ตัวกลางกว้างพูดถึงกี่แบบ1 2หรือ3 ตอบอะไร โอเคมีคนตอบแล้วมีคนตอบแอบดูเพื่อนก่อน ตอบอะไร เชิญเงยดูก่อน เดี๋ยวเพื่อนตอบอะไรเพื่อนตอบอะไรเพื่อนตอบอะไรอ่ะมีคนตอบ ตอบว่ามี3ตัวนะคะมี3ตัว เก่งมากโอเคใครยังไม่กล้าตอบก็ไม่เป็นไรลูกนะคะลองตอบดู นะคะอ่ะหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเห็นลางๆเห็นลางๆเรียกตัวกลางแบบไหน เห็นลางๆเอ๊ะใครผ่านมานะ ใส่ชฎาเหมือนลิซ่าด้วย ลิซ่าหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าผีตานี หรือว่าเป็นลิซ่าลิซ่าตัวจริงมาต้องขอลายเซ็น ต้องได้อะต้องได้ลายเซ็นลิซ่าเนี้ยแต่ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ลางๆเป็นตัวกลางแบบไหนคะ กลางแบบไหน เห็นลางๆเห็นลางๆเร็ว ตอบยังตอบในใจใช่ไหม เดี๋ยวเพื่อนลอกโอเคงั้นความเฉลยถ้าเห็นลางๆเป็นตัวกลางโปร่งแสง ใครตอบในใจตอบถูกยิ้มนิดนึงฉันตอบถูกแหละแต่ฉันเนี่ย ไม่กล้าตอบเสียงดังเดี๋ยวเพื่อนลอกนะคะไม่เป็นไร อ่ะถ้าเห็นชัดเจนอุ๊ยใส่ชฎานี่มันลิซ่าจริงๆด้วยอะ ลิซ่าของจริงอะลิซ่าของจริงมา ใช่แน่ๆใช่ฉันเห็นมันคือลิซ่าเพราะฉันเห็นชัดเลยถ้าเห็นชัดแบบนี้เป็นตัวกลางแบบไหนตอบ โอ้โหทุกคนตอบชัดมากตอบในใจอย่างดังเลยเพราะว่าไม่ได้ยินนะตอบดังชัดมากเลยก็คือตัวกลางโปร่งใสนั่นเองโหเยี่ยมมากอ่ะถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นลิซ่ามาแล้วลิซ่ากลับแล้วเรียบร้อยฉันไม่เคยรู้เลยว่าลิซ่ามาในที่นี้ลิซ่าผ่านบ้านฉันไปลิซ่าเดินผ่านฉันไปแล้วฉันมองไม่เห็นเพราะว่ากำแพงสูง100 เมตรบังลิซ่าอยู่ฉันไม่รู้เลยว่าลิซ่ามาแล้วถ้าเป็นตัวกลางที่เป็นกำแพงทึบเลยตอบอะไรตัวกลางแบบ โอ้โหทุกคนตอบดังอีกแล้วความตกใจหมดเลยเสียงทุกคนตอบดังมากนะคะตอบว่าตัวกลาง ทึบแสงนั่นเองหุยตอบดังดีมากเลยลูกตอนให้เปิดไมค์แล้วทำไมหนูไม่เปิดอะลูกตอบได้นะคะตอบได้โอเคงั้น เดี๋ยวครูอ้อมจะลองดูว่าอุ้ยใครปล่อยเอฟเฟกต์ ดูว่าเด็กๆทำได้ไหมเข้าใจหรือเปล่าวันนี้การบ้าน อีกแล้วฟังว่าการบ้านแล้วแสลงใจ เอาถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วกันเนาะอย่าเรียกว่าการบ้านเด็กๆไปถ่ายวิดีโอให้หน่อยได้ไหมคะเพราะไม่อยากให้เขียนละ อยากให้ลองแบบ ดาว TikTok บางคนเล่น TikTok เก่งนะแต่ว่าแบบแอบเขินอายอยากเห็นส่งให้ครูอ้อมดูคนเดียวก็ได้อะหรือจะให้เพื่อนดูด้วยก็ได้นะคะไป ลองไป เอาวัตถุมา3อย่าง ทึบแสง โปร่งแสงและโปร่งใส เอามาทดลองให้ดูหน่อยนะคะแล้วอัดเป็นวิดีโอนะเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าเราเข้าใจไหมว่าแบบไหนบ้างเป็นโปร่งใสเป็นโปร่งแสงแล้วก็เป็นทึบแสงได้ไหมคะ ไหนใครคิดว่าทำได้ ฉันแน่อยู่แล้วล่ะ ลิซ่าก็ลิซ่าเถอะเดี๋ยวเจอฉันเข้าไปเนี่ย ฉันได้อยู่แล้ว โอเคไหมนะคะ วันนี้ฝากเป็นการบ้านเนาะตัวกลาง3แบบนะ คะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเตรียมพร้อมว่ามันจะมีเกมมาให้เล่นด้วยนะคะ โอเคไหนใครโอเควันนี้ โอเค ค่ะอ่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะบ๊ายบาย